กี่บาทกี่บาทก็ได้เพื่อนบอกกี่บาทก็ได้ อ้าว10 บาทไทยเท่ากับกี่เรียว1,270 เรียวใช่ไหม คือเอาอะไรไปคูณ10ไปคูณใช่หรือเปล่า ใช่ไหมคะพี่พัฒน์ พี่พัฒน์เก่งคณิตช่วยครูคิดด้วยสิ ครูถามก็ไม่ช่วยคิด เรียบร้อยยังอ๋อกำลังคิดอยู่ใหม่เอาใหม่เดี๋ยวคิดประเทศอื่นดีกว่าเนาะ อ้าวยังรอก่อนก็ได้ เรียบร้อยยัง ไปต่อเลยนะข้างหลังเรียบร้อยยังคะ ธีรพัฒน์เรียบร้อยหรือยัง ไปต่อนะคะผู้หญิงเรียบร้อยไหมคะ ต่อไปประเทศอะไร ประเทศ อินโดนีเซียอินโดนีเซียมีเมืองหลวงชื่อว่า จาการ์ตาใช่ไหม ใช่ไหมอินโดนีเซียคือเมืองหลวงชื่อว่า จาการ์ตากิตพลจำได้หรือยัง ใช่กิตพล ไม่ใช่นี่ เอาปณทัศน์คุณครูจำศัพท์อีกแล้วปณทัศน์จำได้หรือยัง ประเทศอินโดนีเซียเมืองหลวงชื่อว่า จาการ์ตาใช้สกุลเงินอะไรรู้ไหมคะ ใช้สกุลเงินอะไร ดูภาพก่อนดูภาพก่อนแสดงสังเกตไหมว่าเงินเขาเนี่ยมีทั้งแบบเป็นเหรียญกับแบบเป็น แบงค์เป็นธนบัตรใช่ไหมคะมีทุกประเทศเลยใช่ไหมบรูไนมีไหม มี กัมพูชามีไหมมีทั้งเป็น มีไหมกัมพูชามีเป็นเหรียญไหมคะ มีไหมมีแบงค์ด้วยมีเหรียญเป็นธนบัตร แล้วก็อินโดนีเซียก็มีทั้งเหรียญแล้วก็ธนบัตรใช่ไหมคะสกุลเงินของเขาคือ อะไรไม่แบบว่าคลับคล้ายคลับคานิดนึงมีไหม คือ รูเปียเก่งมากนะคะสกุลเงินของอินโดนีเซียคือรูเปียนะคะ 1,000 รูเปียประมาณ3 บาทไทย เยอะหรือน้อย น้อยเหรอ นะคะอย่างนี้เงินสกุลเงินคือ 1,000 รูเปีย เท่ากับประมาณกี่บาทไทย 3 บาทไทยแล้วถ้าเรามีเงิน 3,000 รูเปียจะเข้ากับกี่บาทไทย กี่บาท 9 บาทใช่ไหมคะ ใช่ไหมเพราะ 1,000 เท่ากับ3 บาท 2,000 เท่ากับกี่บาท 6 บาทแล้วถ้า 3,000 ก็เท่ากับ9 บาทคิดยากหรือคิดง่ายเนี่ยง่าย เรียบร้อยหรือยัง อ่านหรือยัง ยังอ่านพร้อมกันก่อน1 2 3ประเทศ 1,000 รูเปียประมาณ3 บาทไทย ไปต่อเลยนะ เสร็จหรือยัง เดี๋ยวรอเพื่อนนิดนึงก็ได้ เสร็จยัง เสร็จแล้วนะ ไปต่อแล้วนะ ต่อไปประเทศอะไรดี ลาว ใช่หรือเปล่า ประเทศอะไร ลาว ประเทศลาวมีเมืองหลวงชื่อว่า เวียงจันทน์แล้วชื่ออย่างเป็นทางการของประเทศลาวชื่อว่า ชื่ออย่างเป็นทางการของประเทศลาวชื่อว่า สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประชาชนชาวลาวด้วยเหรอ นะคะชื่อเต็มคือ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะเมืองหลวงชื่อว่า เวียงจันทน์บรรดูชมหน้าเงินซิหน้าตาของเงินเขาเป็นยังไง อุ้ยของเขานี่แบงค์อะไรเนี่ยแบงค์อะไร นับให้ดีหน่วย10 ร้อยพันหมื่นนี่แบงค์หมื่นแล้วนี่ล่ะแบงค์กี่หมื่น 20,000อ๋ออันนี้เหรียญเท่าไหร่มองเห็นไหมลูก เหรียญว่ามีกี่เท่าไหร่หน่วย10 ร้อยพันหมื่น หมื่นกี่บอ อ๋ออันนี้เท่าไหร่5,000โอ้ โอ้ ประเทศลาวใช้สกุลเงินอะไรนะกีบอ้าวอ่านพร้อมกันสิ อ่านก่อนหรือเขียนก่อนอ่ะ1,000 กีบประมาณกี่บาท4 บาทของไทย ถูกไหมถูกไหม ถูกไปซื้อน้ำที่นู่นถุงละ 3,000ดูต่อเห็นไหม สกุลเงินของเขานะคะก็คือเป็นมาตราอัตราเงินใช่ไหมที่เขาใช้ในประเทศนั้นๆ เดี๋ยวสิใจเย็นๆใจเย็นๆดูประเทศลาวก่อนเห็นไหมข้างในภาพในธนบัตรเห็นไหมคะสังเกตตั้งแต่ต้นตั้งแต่ประเทศบรูไนมาเลยใช่ไหมจะเป็นภาพของใครของผู้นำประเทศนะคะ ไปต่อเลยหรือยัง กี่ประเทศแล้วเนี่ย4ประเทศต่อไปเป็นประเทศอะไร มาเลเซียใช่หรือเปล่ามาเลเซียมาเลเซียมาเลเซียมีเมืองหลวงชื่อว่า กัวลาลัมเปอร์นะคะใครไม่รู้จักกัวลาลัมเปอร์บ้าง และสกุลเงินล่ะ อันนี้มีคนรู้จักไปมาหรือยังคะ ยังอ๋อ เงินมาเลเซียนะคะก็มีทั้งเป็นธนบัตรและเป็นเหรียญอีกแล้วใช่ไหม ใช่ไหม สวยไหมคะสวยไปดูต่อสิอ่านพร้อมกันก่อน ประเทศ ใช้อันนี้อ่านว่าอะไร ตรงนี้อ่านว่าริงกิตนะคะประเทศมาเลเซียใช้สกุลเงินริงกิต1ริงกิตประมาณ10 บาทไทย เยอะหรือน้อย แสดงว่าค่าเงินเขาเยอะกว่าบ้านเราใช่ไหม อ้าว ใช่1ริงกิตเท่ากับ10 บาทใช่ไหม อย่างเมื่อกี้นี้ริงกิต เมื่อกี้เท่าไหร่นะประเทศลาวเท่าไหร่นะ1 กีบเท่ากับ4 บาทไทยใช่ไหม1เหรอเมื่อกี้1เหรอ 1,000 กีบเมื่อกี้ 1,000 กีบเท่ากับ4 บาทไทยของเขาจำนวนเงินตั้ง 1,000 แต่เท่ากับเราเท่าไหร่1 บาทเอ้ย10 บาท4 บาทขอโทษใช่ไหมแต่อันนี้ของเขาแค่1 เหรียญของเขา1 ริงกิตของเราเท่ากับกี่บาทของเรา10 บาทของเรานะคะ ประเทศมาเลเซียเมื่อกี้เมืองหลวงชื่อว่าอะไรนะ เมืองหลวงคือกัวลาลัมเปอร์นะคะ เรียบร้อยยัง ไปดูต่อแล้วนะ ต่อไปเป็นประเทศ พม่าหรือเปล่า ประเทศพม่าเมืองหลวงชื่อ เนปิดอร์เมื่อก่อนเคยมีเมืองหลวงก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นเมืองหลวงว่าเนปิดอร์เมื่อก่อนชื่อว่าย่างกุ้งรู้จักไหม ไม่เคยได้ยินเลยเหรออ๋อเชอแตมรู้จักเก่งมากมาดูหน้าตาเงินซิอุ้ยดูเหรียญของเขา ของเขามีทั้งที่เป็นธนบัตรแล้วก็เป็นเหรียญกระสาบใช่ไหม เป็นรูปอะไรเนี่ย สิงห์หรือเสือ สิงห์หรือเสือ สิงห์ใช่ไหม มีอะไรมีตึกด้วยนะคะไปดูซิว่าเงินพม่าเขาใช้อะไรสกุลเงิน จ๊าดใช่ไหม นะคะ เงินสกุลเงินของพม่าก็คือเรียกว่าจาร์ดรู้จักจาร์ดไหม26 จาร์ดประมาณกี่บาท1 บาท ถูกไหม ลาวกับพม่าไหนถูกกว่ากัน ลาวกับพม่าไหนถูกกว่ากัน ลาว 1,000 นะ ลาว 1,000 กีบเท่ากับ4 บาท เพราะฉะนั้นประมาณ250 กีบเท่ากับ1 บาทใช่ไหมประมาณอันนี้26 จาร์ดประมาณ1 บาท ต้องใช้คณิตศาสตร์ไหมเนี่ยต้องใช้คณิตศาสตร์ไหมใช้ไหมคะใช้แค่คิดว่าจะเอาเงินไปเที่ยวต่างประเทศเท่าไหร่นี้ต้องคิดหรือยัง ต้องบวกลบคูณหารหรือยังว่าเอ๊ะจะต้องไปซื้ออะไรบ้างนะใช่ไหม ต่อไปเรียบร้อยยัง เรียบร้อยยัง ต่อไปเป็นประเทศอะไร เมื่อกี้พม่ามีเมืองหลวงชื่อว่าอะไรนะ เนปิดอร์นะคะเนปิดอร์นะเคยดูสารคดีเกี่ยวกับพม่าไหมคะ ที่เขาย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่เนปิดอร์เนี่ยเคยเห็นไหมเคยดูไหม อ๋อลองดูนะเพราะว่ามันเป็นการโยกย้ายเมืองหลวงแล้วเป็นการวางผังเมืองแบบใหม่นะคะลองดูแล้วจะได้อะไรเผื่อจะได้แบบมีความคิดอะไร ไม่เคยดูอะไรเลยสักอย่างเพื่อนบอกครูก็ไม่รู้สินะดูต่อดีกว่าประเทศอะไรนะต่อไป ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์มีเมืองหลวงชื่อว่า อะไรนะ มานิลามานิลาคือประเทศฟิลิปปินส์นั่นเองนี่หน้าตาเงินเขาชมหน้าเงินเขามีทั้งธนบัตรแล้วก็อะไร ธนบัตรแล้วก็เหรียญเหมือนกันเลยแต่ของเขามีเหรียญหลายลักษณะไหม หลายลักษณะเลยเหรียญนี้เหมือนเหรียญอะไรบ้านเราเลยเหรียญเหมือนเหรียญ10บ้านเราเลยใช่ไหม ลักษณะสีก็คล้ายๆกันใช่ไหมคะมีสีทองแดงใช่ไหมที่บ้านเราเรียกว่าทองแดงใช่ไหมสีทองแล้วก็สีเงินใช่ไหมคะ ใช้สกุลเงินเป็นอะไรฟิลิปปินส์เนี่ยใครรู้บ้าง เปโซใช่หรือเปล่า ใช่ ใช้สกุลเงินเป็นเปโซ 1.40 เปโซประมาณ1 บาท ใกล้เคียงกันไหมนี้เงินใกล้เคียงกันไหม ใกล้เคียงกันนะคะแต่ของเขาจะมากกว่าเราไหม มากกว่า นิดนึงใช่ไหมคะแต่ว่าใกล้เคียงกัน เรียบร้อยหรือยัง เมื่อไหร่จะถึงไทยสักทีนะ อีกกี่ประเทศ อันนี้ต่อจากอันนี้ก็ถึงไทยแล้วไม่ใช่เหรอ ถึงไทยหรือยัง ถึงแล้ว ประเทศไทย เชียงไหนไหนไหน ไหนเขียนสิงคโปร์อะ อ๋อ เราไม่ต้องดูธงนี่ลูก เดี๋ยวคุณครูก็งงไปด้วย อ่ะต่อไป